เลย
มาพี่น้องเจียวไข่ค่ะเจียวไข่ มื้อนี้เป็นเมนูไข่เจียวแล้วก็ตำถั่วนะจ๊ะ ฮ้อนๆนี่ครั้งแรกกับการเจียวไข่ในห้อง
เออ
ด้วยหม้อกระทะไฟฟ้า
เบิ่งดูมันจะเป็นจะไดเทแล้วบ่
เทเลย
อุ้ยใส่น้ำมันจุดถ่วมกับพิงบอกไว้ใส่น้ำมันจุดถ่วม
อ่า
ดูนะคะมันสิเป็นบ่ มันจะเป็นจะไดล่ะ ฮะ
ไฟมันขึ้นบ่เท่า
บ่ฮู้คือกันมันคือฮ้อน
หมุนดิล่ะหมุนไปเบิ่งกันนะมันขึ้นบ่
มันขึ้นไปเด้อไอ้ใหญ่โต๊ะอันนี้บ่
มันขึ้นสีบ่
ขึ้นอยู่
เออรอก่อน
มันขึ้นไปทางใดอ่ะ
ขึ้นไปทางพุ่น
มันสิต้องขึ้นไปทางใดอ่ะ
หมุนไปทางขวดน้ำมัน
มันบ่ไปเออมาแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
บ่แม่นหมายถึงว่าหมุน
นั่นเด้มันมาทางขวดน้ำมันแล้ว เอามันขึ้นดิ่งอยู่กึ่งลึงอยู่บัดนี้
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
บ่ ว้า
ตะหลิวบ่มีพี่น้องเอ้ย
อุ้ยได้อยู่แต่ว่าก็สิเละๆแหน่จักหน่อย
เออได้อยู่ แซ่บคือกันโอเคได้อยู่
พริกพริกพริก
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องเอ้ย
ต้องเข้าใจว่ามันเป็นหม้อ
เออ
<laughs> อ้าวแม่นกระทะแต่ว่ากะ
ได้อยู่ไปทอดแล้วแล้วเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งตำตำบักถั่วนะจ๊ะแล้วก็จะไปเสิร์ฟกันจ้ามาต่อไปเป็นการตำถั่วนะจ๊ะ
ได้อยู่ล่ะ
บักพริกจักหน่วยละเท่านั้นนะ
จักเด้อโยนลงไปแล้ว เอาเผ็ดเติบหรือว่าเผ็ดพอดี
เอาเผ็ดเผ็ดเติบอยู่บ่เผ็ดพอดีกิน
เผ็ด เผ็ดแบบใด
เผ็ดแบบ
กลางกลาง
เออเผ็ดพอดีกินนั่นแหละ
พอบ่
เออ
นี่
เออใส่อีกจักสองหน่วยนะ
สองหน่วย
สองหน่วยสองหน่วยโอเค
อ่า
เหยาะเหยาะเหยาะ
มันสิกระเด็นเด้อ ใส่อันนี้น้ำตาลเด้อบ่แม่นผงชูรสใส่บ่ให้มันกระเด็น
เออเออ เผ็ดใส่อีกก็ได้
โอ้ ต้องบ่เผ็ดแท้
บ่หลายบ่หลาย
หลายอยู่บ่
บ่หลาย ใส่อีกจักสองหน่วย
เนี่ย เราก็ใส่บักถั่วของเราลงไปเลย
โอ้
อ๋อเราก็เอามาตำได้ มันก็บ่ได้เสียได้หยัง บักถั่วเนาะสู ใส่ลงไปเลย ใส่ <laughs> ได้หลายอยู่เด้อเนาะอื้อ
ไหน
บีบปัดลงไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ทำการตำนะคะเห็นบ่
เห็น
คนเยอะเนาะ คันใส่กระเทียมนำก็ได้แต่ว่านี่บ่มีกระเทียม
อืม
ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้แซ่บนำกระเทียมดอกพี่น้องมันแซ่บนำผงชูรส
<laughs>
แล้วแต่ผู้มักนะคะว่าตำให้แหลกหรือบ่แหลกลางคนก็ส่ำนี้ก็ก็พอเพิ่นบ่มักให้มันแต่สำหรับข้อยก็แหลกแหน่จักหน่อย
มักแบบ เออ
แหลกก็คือให้มันเข้าพริกเข้าเกลือได้ง่ายหั้นนะเวลาปรุง เราก็ขวดเบิ่งว่ามันแหลกได้เท่าใดแล้ว ถ้าไม่พอใจก็ตำไปอีก ส่ำนี้ก็พอแล้ว นี่เราก็มาปรุงเครื่อง เครื่องก็คือจั่งบักตำบักหุ่งล่ะอื้อ ปาดลงไปบักเขือเทศ
ขอซื้อน้ำร้านนั้น พังโคนนั่นเนี่ย
นะ
มะเขือเทศ
จักบาทนี่
<laughs> สิบบาทโอ้เออ สิบยี่สิบ สามสิบ
โอ้ซื้อข้าวเหนียวนำเพิ่น
เออ
เอ้า มีบ่ข้าว เออ กับบักนาว
มะนาวมะนาวส้มส้ม
มีบ่ข้าว อืมบ่ต้องบีบ ตามด้วยน้ำปลา กะเอาเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวใส่หลายมันเค็มมันสิเอาคืนบ่ได้ ปลาแดกของเราก็คือเก่า
สองยี่ห้อสองสหาย เรื่องปลาแดกไว้ใจแก้มก้นได้เลย
อุ้ยแซ่บนัว อิหยังก็ซ้ำเด้อพี่น้องเวลาตำเด้ออย่าหวงของเด้อ ใส่ลงไป ผงชูรสคือกันมีเป็นห่อก็ใส่เบิดเป็นห่อนะคะ <laughs> อันนี้ก็อิหยังนี่โอ้อันนี้ผงชูรสนี่นะคะพระเอกของเราในงานนะคะ ตักเลยพี่น้องอืม
หลับตาด้วยพี่น้องหลับตาหลับตา
อย่าแนมอย่าแนมอย่าแนมอืมอืม
หลับตา
เย้ ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยนึง นี่
แน่
ยั่วบัดยั่ว
หยอกก้อนบัดนี้
ยั่ว อืมหอมบักนาว
ข้าวเหนียวตุ๋ยด้วยเนาะ
อืม ชีแขนแขนเนาะ
อืม
ปลาแดกใส่น้อยเพิ่นบ่ ชิมเบิ่งก่อนบ่
อืม
บ่พอปลาแดกก็จั่งสิยามมันเค็ม เนี่ย ชิม อืม นัวแล้ว
ที่เด็ดเฮาอยู่หม่องนี้พี่น้อง
จักบาทนี่
สิบห้าบาท ตัวละห้าซื้อเอาไปล้างมาแล้วเด้อเนี่ยล้างล้างแล้วก็แกะตะปิ้งมันออกแล้ว
ล้างอะไร อืม
ใส่ได้บ่
ได้ได้นี่คือปูดองอืมจงไว้ให้หยัง
ใส่หลาย ใส่เบิดเลยบ่ บ่
จงไว้อยู่บ่
บ่เหลว
เออ
หาได้ใส่ตำบักหุ่ง
ฮะ
เอาตรงไว้ตัวหนึง
ตัวหนึ่งบ่
มันเก็บไว้ได้บ่
ได้อยู่มั้งแต่ล้างแล้วมันสิบ่เสียบ่โอ้
บ่ฮู้แล้วเออใส่เหมือนรถซื้อใหม่ก็ได้ดอก
เนาะ
เออ เข้มบ่
อู้ นี่แหละค่อยมักปูเข้มนี่แหละ เดี๋ยวเอาปูดองเนาะ
เอาไปล้างน้ำเปล่าแล้วพี่น้องแกะอุ้ยไข่
มันไข่โอ้ ใส่ปลาแดกจักหน่อย
เออเพิ่มเติมอีกหน่อย
จัก พอนะคะ
เปรี้ยวหวานได้แล้วขาดเค็มจักหน่อย
อืม บ่ค่อยเผ็ดปานใด
ว่าเออยำมาพริกเอา
อืม อืม นี่พี่น้องนี่ยั่วอย่ายั่วแห้งมันสิแตก โอ้ย
ขวดโคกบ่นี่
มาพี่น้องไปเบิ่งตอนกินนะคะ
จ้า
เอาตักให้เบิ่งจังหน่อยอ้าว
ยกโคกขึ้นมาเออ
นี่เห็นเนาะอืม
เออ
เอ้ย
ไปพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านอย่างเป็นทางการนะจ๊ะมาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ตำถั่วถาดนี้ไงนะคะ แล้วก็โชว์ไข่ในเฮา
ใครถอดหมอ
นี่นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวห่อนๆเบ้อพี่น้องมาข้าวเหนียวบ่ได้หนึ่งเด้อเสือ <laughs> แอปใส่กระติบเพื่อซื้อดอก มา
เดี๋ยว นี่
<laughs> สวยวะ
ใส่เสื้อ พี เอฟ ซี ให้
นะคะมามีแคบหมูครับ อืมเข้า
เอาไปไหน
เป็นกลางเมฆมาอืม อืม
เอาไปไว้ นี่ก็ว่าเออไม่ว่า
อืมอืม อืม
น้ำส้มไหม
ครับ
บ่ได้กิน บักทั่วตับสมบักทั่วตัวละ
อืม งับไปด้วยหอยบ่
อืม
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 แบบ
ไป
ถูกใจครับเมนูเนี่ย มักหมองทอดไข่เนี่ยนัวดิ
อืม
อืม
หอดบ่
ครับ ลองเลย อืมเอ้า
อืมเอาให้ถึงถึงอืม
อืม ถึงถึง
อืม
ไม่เห็นเลยเห็นปัง
บอกเออเอา
เอ้า ก็ขอไปเนี่ยอะไรเอ้า อืมเออ คุยเลยพี่น้อง
อืม
ครับ
บ่ได้เวอร์เด้อ
แพ้ไปเลย
ที่ห้องก็เฮ็ดได้พี่น้อง เมนู อืม
เดี๋ยวสิมีเมนูมาเรื่อยๆ
อืม เฮียไปใส่ละเม็ดข้าวตก พี่น้องอยากกินน้ำทำข้าวเฮีย
ครับ คุยเลย
จำจะหน่อย
เมื่อคืน ตั้งใจว่าสิไลฟ์สดพี่น้อง
คอยรับก่อนในพิงอีก
กลับมาห้องกินข้าว อัดคลิปอย่างไรเรียบร้อย ก็เลยอาบน้ำนอนพักผ่อนกายาว่า สินอนจะข้าวหนึ่ง
อืม
สองทุ่มสิตื่นขึ้นมาไลฟ์สด เพื่อที่มันจะบ่ง่วงมันยังอยู่น้ำพี่น้องได้เด้อ สรุป ถึงตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นาฬิกาปลุก ตี
ที่สอง
ตีสองห้าสิบ <laughs> โอ้ยวะ
ก็ยังรับแต่หัวค่ำบุญ
อืม
เพราะว่าปกติเคยรับเวลานั้นก็เลยรับ ก็เคยตื่นไม่ได้เลยก็ตื่น
มี เอฟ ซี ทักมาอยู่
ไป
นี่เฟซว่า มือนี่ไลฟ์สดบ่ครับ บ่ได้ตอบครับมาตอบเขาอีกทียังเหมือนเศร้า
ว่านอนหลับ
นอนหลับ <laughs> ขอโทษพี่น้องน้ำเด้อจ้ะ
<laughs> บ่แม่นว่าบ่อยากไล่เด้
อืม
พี่น้องอันมันหลับอืม
มันขึ้นหอดไว้สั่ง
อืม
อุ้ยทำยังไงรู้
เมนูนี่
ครับ
อืม
กระเทียมอยู่โรงงานก็มีบ่ได้มานำคือ
อืม
แป้งคือหอมเนาะ
อันนี้ไข่ไข่กับปรุงง่ายๆนะคะใส่รสดี กับพ่อ
ตัวกัน
อืมอืม
เมื่อวานลาบใส่ พอไปเมี่ยน เมี่ยนเครื่องปรุง ไปเมี่ยนกระปุกบักพริกกระปุกพริกขวมเหี่ยหมด <laughs> อืม
มันจะแนวเฮียอยู่โรงงานผิงกับเฮ็ดผงชูรสข่อยเฮียหมดตั้งครึ่งห่อพุ่นเนาะ
โอ้ยวะ
ข่อยศูนย์ว่าซ้ำ
อืม
เฮียหยังบ่เฮียเฮียผงชูรส เฮ็ดหยังก็เฮียเบิดเพิ่นก็ได้
มันขวมมันขวม
อืมมันความ
อืม อืม ไข่มันไง
เอ๊ะอย่าเก็บกินให้เพิ่น อืม เป็นน้ำผมมาทัวบ่ อืม
จำน้ำมั้ง บ่ค่อยได้กินตำบักถั่วออกคลิป
มันเป็นเมนูที่ถือกันเหรอเลยเนี่ยตำส้มบักถั่วไข่ทอด
บักถั่วก็หวาน
อืม
นัว
แซ่บ มาเด้อ พี่น้อง
มาเด้อ
เมนูเปลืองข้าวเหนียว
อืม กินแต่บักถั่วบ่ต้องมีผักแกล้มก็ได้พี่น้อง
อืมบัก บักถั่วมันบ่มีผักเนาะมันเป็นแค่กับผักอีหยัง
บ่เข้ากัน
บ่
อืม มันคือตำบักหุ่ง
เออ อืม ตกเขาให้ทำนะคะ เขาหยุดอยู่แต่ผู้อื่นเขาบ่ได้หยุด
ทำไง อืม บ่ไผอยู่เดี๋ยวก็มาได้ดอก
เขาสิ เขาสิก็แล้วแต่หมู่เพิ่นสิอยู่ฮอดยามใดเพิ่นบอกให้เซาไดก็เซา
อืม
หยุดสี่มื้อนี่ถามว่าเฮ็ดหยัง นอนนะคะ นอนอยู่ห้อง ซื่อๆ อืม
อืมแซ่บไก่ทอด
แซ่บบ่
ซื้อมาเศร้าอ่ะ
เนาะ
อืม
แต่ยังน้อยบุหาฟองหาใบ อืม เขาตีมือ หาใบยี่สิบ ตัวยี่สิบบาท อืมกับปู
เหม็นดีครับ
อืม
เข้มครับ
เหม็นดีครับ
เขาเศร้าพี่น้องดูเขาเที่ยง แดดดีดีมั้ย
ได้ซักผ้าเนาะ
อืม
แต่ว่าหมู่ข่อยก็บ่ได้มีพื้นที่ตาก เผ็ดพอดี บ่ได้เผ็ดแห้ง
เผ็ดไรกินบ่แซ่บ
อืม
เคยแล้ว
น้ำหมูเสาน้ำ
อืม
แซ่บสว
ตำกุ้งสดคลิปนั่นโอ้ หูเลยว่าการกินเผ็ดคัก มันก็บ่ได้แซ่บเสมอไป
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดีดี เหนียวจะมาสั่นเหนียวจนติดมือ เอ้า
พอเด้อ
เอาไข่ มาจำ
อืมถูกต้องแล้ว
อืม อืม ไข่นี่ข่อยห้ามอันนั้นใส่น้ำเด้อ
ทำกะหล่ำ
ห้ามกะหล่ำให้มันหวาน อันนี้ความกึดกึดกึดจังหน่อย อืม อีปูแบบเหม็นดีแฮะ อืม
อืม
เข้ม
<laughs>
จริงๆใจตัวหนึ่งกับพ่อแต่อยากแต่ว่าพ่อ
อืม
โอ้ย เข้มจนขึ้นสมอง
เข้มครับ
เข้มปวดพ่อ คำยังไง อืม
อืม เดี๋ยวคำนะ อืม
บ่ได้ทอดไข่กินเองด้นแล้วบ่แม่นด้นเหรออยู่บ้างว่าเขาทอดบ่
โดนแล้ว
อืมด้นแล้ว
อืม อ๋อ กิน
เราไปเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้อง ทอดไข่ใส่หม้อ <laughs> มันก็สิอมน้ำมันในจังหน่อยบ่ต้องกินน้ำออกซื่อ
กินน้ำบอกคือมันครบเซต
โอ้ยเนาะเอากัน
อืม
อาแม่นเนาะ
ซื้อน้ำแข็งมาพร้อม เย็นชื่นใจ
เบิดละ เอาละพี่น้อง
รักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะบ่เบิดแต่ เก็บไว้กินยามบ่ายได้บ่เซ็งดอกเล่มเล่มไปเรื่อยๆได้ก็เบิด <laughs> เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า มื้อนี้มาล่ำลงห่านก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ มัน